มาครับพี่น้องมื้อนี้ผมกะจะพามาชมแปลงข้าวโพดพันธุ์ เอ็น เค หกแปดสี่แปด นะครับ ก็อายุได้ประมาณหกสิบ หกสิบห้าวันนะครับกำลังออกฝักครับ ช่วงนี้ข้าวโพดก็กำลังสร้างเมล็ดนะครับ ยังยังมีไหมอยู่ตรงฝักของเขานะครับช่วงนี้ครับเดี๋ยวผมก็จะพาเดินชมนะครับ แปลงนี้ก็เป็นแปลงอ่าทดลองนะครับ เป็นแปลงทดลองที่ลองปลูกครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพันธุ์เจ็ดแปดเก้านะครับแปซิฟิกนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาชมแค่พันธุ์ เอ็น เค ก่อนนะครับครับแล้วจะพาเดินดูลักษณะฝักของเขานะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องติดตามเพจกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ